สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ในวันนี้นะครับเราอยู่กันใน EVENT ของสงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับ หก เหรียญตราใน หก map นี้นะครับ บาง map นะครับก็ยากบาง map ก็ง่ายนะครับ ก็ให้ทำตามผมเลยนะครับ ผมก็จะมีวิธีที่ทำให้มันแบบง่ายที่สุดนะครับ ก็ทุกๆแบบที่ผมพาไปทำในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้หมดเลยนะครับ ก็อ่านชื่อเอานะครับ ผมก็ บอกชื่อ map นะครับ แล้วก็ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์นะครับก็กดได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครนะครับอยากจะเข้าผ่าน Lobby ของสงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ อ่ะมันจะมีให้ทุก map เลยครับ โดยการมาที่น้ำตกตรงนี้นะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการว่ายน้ำตามผมมาเลยนะครับ ผมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะขึ้นยากหน่อยนะครับ มันต้องแบบ กระโดดขึ้นอ่ะ อันนี้นะครับก็จะเป็นประตูนะครับที่สามารถ warp ไป map ต่างๆได้นะครับ มันก็จะมีอันที่ผมสอนไปแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยสอนนะครับ ก็ดูได้นะ นี่ครับมีอีกประตูนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับมีอีกสองประตู อ่า มีตรงนี้นะครับ ประตูตรงนี้นะครับจะมีสองประตูนะครับ แล้วก็อีกฝั่งนู้นนะครับจะมีประตูอีกนะ ก็เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้มันจะมีอันนี้ผมสอนไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับผมจะสอนในวันนี้นะครับ ก็สำหรับทุกๆ map นะครับ วิธีการรับเนี่ยก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่ามี map ไหนบ้าง เรามาเริ่มกันด้วย Pattaya Beach นะครับหรือว่าหาดพัทยานั่นเอง ก็เหมือนเดิมนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก็ map นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันจะเป็นหาดพัทยานั่นเอง แล้วก็จะมี แลคโดนัลด้วยนะ ก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับทำตามผมได้เลยนะครับ โดยการที่ท่านผู้ชมนะครับเดินมาหา Builderman ตรงนี้นะเขาจะใส่หมวกสีส้มประมาณนี้แล้วก็กดคุยไป เมื่อเรากดคุยนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เรานะครับตามหาเพื่อนของเขานะครับเขาบอกว่า map มันใหญ่มากนะครับอยากให้เราช่วยตามหานะครับ เราก็ตอบ sure ไปนะครับเป็นการเริ่ม quest นะโอเคตอบไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ ถามว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการเดินตามผมมาได้เลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมมาถึงอาคารตรงนี้นะครับก็จะมีลิฟต์ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมทำการ ถ้าเล่นโทรศัพท์นะกดซูมนะครับแล้วก็ กดตรงปุ่มขึ้นลิฟต์นะครับแล้วก็ทำการรอลิฟต์นะซึ่งลิฟต์เนี่ยมันก็จะขึ้นทางขวานะครับเห็นไหม สีขึ้นนะครับเอ้ยอะไรวะไฟขึ้นสีขึ้นคืออะไรวะโอเคนะครับเมื่อลิฟต์เปิดนะครับก็เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้าไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทำการกดชั้น L นะครับมันจะมีตัว L อยู่นะครับก็กดไปเลยนะแล้วก็รอลิฟต์มันลง โอเคลิฟต์ก็เปิดแล้วนะครับโอ้โหตกใจหมดมีคนอยู่ตรงนี้สองคนนะครับเมื่อลิฟต์มันเปิดนะท่านผู้ชมมาตรงตู้ตรงนี้นะครับแล้วก็มากดนะ ซึ่งผมจะบอกว่าอันนี้ผมกดผิดนะครับตู้ฝั่งขวานะครับมันจะไม่ได้อะไรเลยนะซึ่งถามว่าเราจะกดตู้ไปเพื่ออะไรนะครับเราจะหาคีย์การ์ดนะครับเพื่อเปิดประตูนะครับอ่าตรงนี้นะครับตู้ฝั่งซ้ายนะครับมันกดได้นะ กดปุ๊บเราจะได้คีย์การ์ดมา นานหน่อยนะครับค่อยๆกดไปนะครับก็กดค้างไปแล้วก็รอมัน ครบรอบเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะครับเราได้คีย์การ์ดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ด้านล่างนะครับก็จะสังเกตเห็นได้นะครับมันจะชื่อว่า Waterfront อะไรวะ Master Key นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เอาคีย์การ์ดนะครับไปแตะตรงนี้นะครับจากสีแดงมันก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับคือเปิดได้นะครับแล้วก็กดลิฟต์เลยนะครับ โอเคพอลิฟต์เปิดนะครับท่านผู้ชมก็เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการกดชั้นห้านะครับ อ่ะกดเลขห้านะแล้วหลังจากนี้นะครับก็รอลิฟต์มันขึ้นนะครับ โหผมมีเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับเนี่ยเขากระโดดให้ผมด้วย คือเขาเก็บคีย์การ์ดไม่ได้นะครับแล้วเขาก็เลยมาเข้าลิฟต์กับผมนะ โอเคเมื่อลิฟต์เปิดนะครับท่านผู้ชมก็มาตรงห้องนี้นะครับจริงๆห้องนี้นะครับมันจะปิดนะครับแต่ว่ามีคนมาเปิดไว้นะครับก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมทำการเอาคีย์การ์ดมาเสียบได้เลยนะครับถ้าเกิดมันปิดนะแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับเดินเข้าไปเลยนะครับก็จะเจอคนนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดคุยกับเขาได้เลยนะครับกดนิ้วค้างนะครับมันจะอันนี้มันค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะก็รอมาครบรอบนะครับกดแป๊บเดียวนะครับ แล้วพอมันวนครบรอบนะครับแล้วก็จะได้เหรียญตามที่เรียบร้อยนะครับเป็นไงขึ้นละของบางคนเนี่ยได้แล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ขึ้นหน้าจอนะครับก็เดี๋ยวไป map ต่อไปเลยนะครับ โอเคเรามาต่อกันด้วย Bottle Tycoon นะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นน่าจะ map คนไทยนะเห็นมีพาร์ทด้วยแล้วก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมทำการกด play ไปก่อนนะครับเมื่อท่านผู้ชม spawn แล้วนะครับก็วิธีการเล่นเนี่ยท่านผู้ชมทำการสร้าง tycoon ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอปุ่ม EVENT นะครับ ก็ ถามว่าสร้างยังไงนะครับก็ มาเดินตามมาตามจุดๆๆเรื่อยๆนะครับซึ่งจุดที่ซื้อเนี่ยมันจะน้อยมากเลยนะไอจุดสีขาวๆมันเป็นจุดที่ ของจะไหลลงนะครับวิธีการเล่นนะครับก็เหมือน tycoon ทั่วไปเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นเครื่องนี้ไหมท่านผู้ชมนะครับต้องกดรัวๆนะครับของมันจะได้ออกมานะครับแล้วก็ไหลลงบ่อสีขาวตรงนั้นแล้วท่านผู้ชมก็จะได้ตังค์นะครับ แล้วก็ทำการมาซื้อตามจุดๆเล็กๆนี่นะครับจุดมันเล็กมากเลยนะแต่ถ้าเกิดเหยียบก็จะซื้อได้นะครับเห็นไหมเป็นจุดประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทำการกดรัวๆนะครับก็จะมีสีฟ้าออกมาน่าจะเป็นพลาสติกละมั้ง พอตังค์ครบนะครับแล้วก็มาเหยียบตรงจุดสีฟ้านี้เลยนะครับสีขาวสีขาวพูดผิดนะครับก็เนี่ยครับเมื่อตังครบนะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้เหยียบปุ๊บนะครับก็จะได้เครื่องใหม่นะครับที่ทำเงินให้เราได้มากกว่าเดิมนะแล้วก็ทำการเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับคือ tycoon เนี่ย ก็น่าจะรู้เลยครับว่า tycoon เล่นยังไงนะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะ โอเคบางคนนะครับอาจจะยังไม่เห็นนะครับว่าราคามันเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดอยากดูเนี่ยท่านผู้ชมก็ซูมเอานะครับนะก็จะมีราคาบอกนะ ก็ให้ได้เงินตามราคานี้แล้วก็ซื้อเอานะครับแล้วก็ไม่เหยียบนะปุ่มมันเล็กนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะพาไปดูอะไรอีกอย่างหนึ่งด้วย ซึ่งถ้าใครนะครับได้ตามไม่ทันใจนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับมาตามถนนนะมันก็จะมีเงิน drop เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่านี้เซิร์ฟนี้นะครับเหมือนคนเก็บเยอะนะมันก็มีเงินอยู่ที่เดียวนะครับตรงนี้นะครับคือเงินมันจะ drop ตามถนนนะเมื่อเก็บนะครับได้เยอะอยู่นะเนี่ย จาก สี่พัน เท่าไหร่เมื่อกี้ได้ ห้าพันเจ็ดร้อย เลยนะครับได้ประมาณพันกว่าเลยนะ ก็ระหว่างที่เราเล่นนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่า star เขาเรียกว่าไง มันจะมีตัวหนังสือบอกนะครับว่าดาวตกลงมานะครับเราก็สามารถมาเก็บได้เลยครับ มันจะ spawn ตาม map อย่างนี้นะครับ เห็นไหมประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะ ซึ่งดาวนะครับเมื่อเราเก็บนะครับ เราจะได้ตังค์เยอะมากเลยนะครับ เยอะกว่าเงินอีกนะ โอเคนะครับเมื่อท่านผู้ชมนะครับเล่น Tycoon ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็มีปุ่ม EVENT ขึ้นแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดระหว่างที่ผู้ชมเล่นเนี่ย ท่านผู้ชมมาซื้อตู้นี้เลยนะครับ มันจะเก็บตังค์ให้เรานะครับ แล้วเราก็มาถอนเอานะครับ สะดวกดีนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็นี่ครับปุ่ม EVENT นะครับ มันจะฟรีนะครับ อ่า มันจะขึ้นเมื่อเราสร้างมาประมาณนี้แล้วนะ แล้วก็ทำการซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันจะมี start quest นะครับ ก็ทำการกดไปเลยนะครับ มันจะพาเราว้าไป EVENT นะครับ เป็นแบบ EVENT นะ โอเค เราก็จะโผล่มาใน map ที่มันเป็นล่องเรือแบบนี้นะครับ ในตอนกลางคืนนะ แล้วก็รอมันบ่นแล้วก็รอมันล่องเรือเสร็จนะครับ อ่ะตอนเช้านะครับ แล้วก็มาถึงท่าแล้วนะครับ แล้วก็ลงมาเลยนะครับ แล้วก็มาคุยกับอะไรลอตแมนนะครับ คุยเขาไปเลยนะครับ กด talk นะ เขานะครับก็จะให้เราไปบ้านเขานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเออเชื่อถือไม่ได้อยู่ละพอถึงจุดนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดินตามลอตแมนไปนะครับ เมื่อเดินตามไปจนถึงท้ายบ้านนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โดนบิดโหดเนี่ยโดนโดนมันจับนะครับ โดนมันยิงปืนใส่นะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยิงเรานะครับ มันจับเรามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เออมีเสียงหัวเราะอะไรก็ไม่รู้เลยไหมก็นี่นะครับเราก็จะมาโผล่ที่คุกประมาณนี้นะครับ มันก็บอกว่ามันจะไปเอาปืนนะครับ มาจัดการเรานะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมเห็นกรงไหมเออมันกว้างอยู่นะ ออกได้เลยนะครับ ก็รอมันไปนะครับ โอเค พอมันไปนะครับท่านผู้ชมก็เดินออกได้เลยนะ โอเคถ้าท่านผู้ชมนะครับก็จะตกมาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมทำการ obby นะครับ ตรงนี้ก็ง่ายอยู่นะครับ มันจะเป็นรอมันหุบออกนะครับ อ่า แล้วก็โดดไป ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแท่งหินนะครับ แล้วก็โดดไป เป็นลาวาด้านล่าง ตรงนี้ครับจะเป็นเขาวงกตนะครับท่านผู้ชมต้องทำการหากุญแจก่อนนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะ เดี๋ยวมาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้มันจะได้ดูง่ายๆนะ อ่ะเจอกุญแจแล้วนะครับ แล้วก็เก็บเลยนะครับ เราจะได้เป็นกุญแจ Roblox สีเทานะ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับทำการตามผมมาเลยนะครับ เพื่อไปที่ประตูนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เจอประตูไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการกดปลดล็อกไปเลยนะครับ unlock นะ โอเคท่านผู้ชมกดนะครับ ท่านผู้ชมกด enter เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมต้องทำการ อ่า แก้ puzzle นะครับ ก็สำหรับวิธีการแก้ puzzle นะครับ ก็ง่ายมากเลยนะ ท่านผู้ชมก็อ่าเลือกอันนี้ก่อนแล้วกัน ท่านผู้ชมต้องทำการกดนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นสีเดียวกัน แล้วก็ตัวหนังสือเดียวกันนะครับ อ่าอันนี้มันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องกดให้เป็นสีอื่นนะครับ เหมือนกันนะ อ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้ blue ก็ไม่ได้ สีเหลืองก็ไม่ได้นะครับ ลองสีแดงดู เรียบร้อยนะครับ พอประตูเปิดท่านผู้ชมก็ไปเก็บได้เลยนะครับ บางห้องนะครับจะมีของหลอกด้วยนะครับ มีห้องนึงมีแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองห้องนี้นะครับ อันนี้ก็กดเป็นวัวนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ได้ตั้งแต่ที่แรกเลยนะ อันนี้นะครับห้องนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ส่วนห้องนี้นะครับ ก็เป็นตัวเลขนะครับ กดตัวเลขให้มันเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ประตูเปิดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจนะครับ เออ เมื่อกี้ได้เป็นปืน เมื่อกี้ผมดูผิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กดเป็นธงประเทศนะครับ อ่าอันนี้รู้แน่นอนนะครับ ว่าประตูนี้ได้อะไรนะครับ โอ้ประเทศไทยนะ โอเค ประตูนี้ครับจะได้เป็นเลือดนะครับ อ่าเห็นไหมท่านผู้ชมนะครับต้องเปิดให้ครบทุกประตูนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับมาเปิดประตูตรงนี้นะครับ เพื่อไปหาล็อตแมนนะครับ ทีนี้นะครับต้องทำการสู้กับล็อตแมนนะ ซึ่งวิธีการสู้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็แค่หลบพลังจากล็อตแมนนะครับ ก็ล็อตแมนไม่มีพลังด้วยนะ เป็นคนเหนือมนุษย์ เออ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับต้องทำการยิงเจ้าลูกออฟสีฟ้านี้นะครับ ที่มันมีแบบเส้นอะไรเต็มเลยนะครับ ก็หลบพวกพลังของล็อตแมนนะครับ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นสีแดงเนี่ยคือยิงโดนนะ คือถ้ายิงที่ล็อตแมนเนี่ยล็อตแมนจะเลือดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องยิงที่ลูกนะครับ อ่ะ เมื่อเรายิงไปเรื่อยๆนะครับ เส้นจะค่อยๆลดนะครับ โอเค เมื่อเส้นสุดท้ายนะครับ มันลด มันก็จะเหลือแต่ลูกนะครับ พอยิงไปหนึ่งทีกลายเป็นสีแดงนะครับ ยิงอีกทีนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ จบเกม อันนี้คือได้แบตแล้วนะ เป็นไงง่ายไหม โอเค ก็ง่ายมากเลยนะครับ แมตช์นี้นะครับ ได้เหรียญตามที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไปดู map ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเรามาอยู่กันใน map ของ Prison Life ทรี นะครับ ก็วิธีการรับเนี่ยง่ายมากเลยนะ ท่านผู้ชมนะครับ กดเลือกเป็นโจรก่อนนะครับ Prisoner นะครับ ปุ่มสีส้มนะ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำการออกมาจากคุกนะครับ เอ้ยยังไม่ต้องออกนะครับ ท่านผู้ชมกดตรงนี้ก่อน อ่ะตรงคำว่าสงกรานต์นะครับ เป็นสงกรานต์อีเวนต์นะ ซึ่งเมื่อกดมานะครับ มันก็จะขึ้นว่าเรานะครับต้องทำการหาปืนฉีดน้ำทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ ซึ่งมันจะมีทั่ว map นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะไม่พาไปหาขนาดนั้นหรอก มันไกลมากเลยนะ ถ้าเก็บเนี่ยมันก็จะได้ครบก็จริง แต่ว่ามันไกลมาก ผมมีวิธีง่ายๆกว่านั้นนะครับ ก็แค่ทำตามผมนะครับ ท่านผู้ชมนะครับเดินออกมานะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่างนะ แล้วก็ไปที่ประตูตรงนั้นนะครับ โอเค เดินไปสักพักนะ แล้วก็ทางซ้ายมือนะครับ จะเจอโต๊ะที่มีปืนฉีดน้ำอยู่นะครับ ก็ทำการเก็บได้เลยนะ โอเค เมื่อเราเก็บนะครับ กดที่ปุ่มอีเวนต์นะครับ ก็จะขึ้นหนึ่งทับเจ็ดนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องไปเก็บไกลนะครับ ท่านผู้ชมกดออกเข้าเกมใหม่แล้วก็มาเก็บที่เดิม ทำอย่างนี้ซ้ำๆครบเจ็ดรอบนะครับ แค่นี้ก็จะได้เลยนะ เป็นไงง่ายไหม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมออกเข้าใหม่นะครับ มาให้ดูนะครับว่าปืนนะครับ ถ้าเกิดออกเข้าใหม่เนี่ย มันจะอยู่ที่เดิมนะ ถึงแม้ว่ามีคนอื่นมาเก็บนะครับ มันก็จะอยู่ที่เดิม เอาง่ายคือมันเป็นของใครของมันนั่นแหละ แล้วก็เก็บต่อเลยนะครับ อันนี้ปืนที่สองผมนะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูนะ นี่สองทับเจ็ดแล้ว เป็นไงง่ายไหม วิธีนี้นะครับ ได้ผลนะครับ แล้วก็ง่ายด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทั้งหมดหกทับเจ็ดแล้วนะครับ ก็เดือนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดูนะครับ แล้วก็ทำการกดรับแบชให้ดูนะครับ โอเค มาซ้ายมือเหมือนเดิม แล้วก็มาปืนฉีดน้ำสุดท้ายเลยนะครับ โอ้โห อาจจะโดนเกรียนได้นะครับเนี่ย โดนยิงแบบเนี้ย แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเก็บปืนสุดท้ายนะครับ มากดที่ EVENT สงกรานต์แล้วก็กดคำว่า redeem นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้เหรียญตราไปที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงง่ายไหม แบบนี้ก็ถือว่าง่ายมากเลยนะครับสำหรับ Please Light Tree นะครับ ต่อไปนะครับ ไป map ต่อไปเลย ต่อไปนะครับเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Robot Battle นะครับ ก็สำหรับวิธีการรับเหรียญตราเนี่ยท่านผู้ชมกด Start ไปก่อนนะครับ แล้วก็เลือก stage ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย เป็นผมเนี่ยจะเลือก stage สองแล้วกันนะ โอเค แล้วก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ก็ไปหาตามจุดของตัวเองนะครับ ผมแนะนำนะครับให้ปรับกราฟิกเยอะๆนะ เพื่อจะได้มองหาแบบง่ายขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกตามที่ของตัวเองนะครับ มันจะมีลูกศรบอกนะ แล้วก็กดเข้าไปเลย กด ready นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เมื่อเข้ามานะครับท่านผู้ชม มันก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ไม่ต้องกดนะครับ เดินไปเลยนะครับ มันก็จะประตูเปิดเอง แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ มาตรงนี้ มาทำการ spawn robot นะครับ ผมก็เลือกเป็นตัวสีแดงแล้วกัน โอเค เมื่อท่านผู้ชมเลือกก็กดปุ่ม start ได้เลยครับที่เป็นสายฟ้านะ นี่นะครับ ผมแนะนำให้ปรับกราฟิกสูงๆเลยนะครับ ถ้าใครไม่ไหวก็เอาตามที่ตัวเองไหวนะครับ ตามที่เครื่องตัวเองไหวนะ เมื่อท่านผู้ชมมาตรงเท้าของ robot นะครับ ท่านผู้ชมก็กดขึ้นตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ก็สำหรับวิธีการบังคับเนี่ยก็จะบังคับยากนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับ กดตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นเกียร์ว่างอยู่ก็คือ <laughs> ใช้คำว่าเกียร์ว่างเลย มันเป็นตัว N นะครับ ก็เรียกเกียร์ว่างก็ได้ คือมันยังไม่เดินนะครับ ถ้าเกิดกดไปเนี่ย มันจะเดิน ถ้ากดอีกปุ่มนึงเนี่ยมันจะเป็นการถอยหลังนะครับ ส่วนทางขวามือนะครับ มันจะมีตัว L กับตัว R นะครับ เป็นการเดินซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็กดปุ่มให้มันหมดเลยนะครับ เป็นการเปิดอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เป็นพวกแผงวงจรในการบังคับเคลื่อนที่นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยมันจะเป็นแผงวงจรของการแบบทำลายนะครับ วิธีการรับเหรียญตรานะครับท่านผู้ชมต้องทำการทำลายหุ่นยนต์ Water Tank นะครับ ก็คือหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมด้านหน้าผมเนี่ย ผมก็จะทำการกดปุ่มมั่วๆเอานะครับ ด้านขวาเนี่ยกดมั่วๆเลยกดปุ่มไหนก็ได้ มันจะเป็นการแบบปล่อยอาวุธแต่ละอย่างออกมานะครับ ก็กดไปมั่วๆเอานะครับวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมกดมั่วๆนะ ท่านผู้ชมก็ยิงไปมั่วๆเลยนะครับ จนกว่าไอ้หุ่นยนต์ Water Tank เนี่ยมันจะตายนะครับ เมื่อมันตายเนี่ยเราก็จะได้เหรียญตราทันทีเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะบังคับแล้วก็ยิงให้ดูนะครับ ก็ยิงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ไอ้พวกปุ่มๆเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบระเบิดมั้งเท่าที่ผมรู้นะ ไอ้จุดๆเล็กๆเหมือนจะเป็นอะไรวะ เป็นปืนยิงนะครับ ก็เดี๋ยวผมระเบิดไปเรื่อยๆนะ อันนี้เนี่ยจะเป็นระเบิด missile นะครับ ยิงไม่โดนว่าวด้วย โอ้โห สุดยอดเลย อันนี้นะครับไม่ว่าวเต็มๆตัว หรือเปล่าวะ <laughs> ว่าวว่าวเดี๋ยวว่าวอันนี้ไม่ว่าวแล้วอันนี้ไม่ว่าวแล้วอันนี้เต็มๆเลย โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ robot มันก็ระเบิดไปที่เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมก็ได้เหรียญตามที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับแบบนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับ บางคนอาจจะถามนะครับว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันจะมา spawn ตอนไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องรอหุ่นยนต์ spawn นะครับ ซึ่งผมไป stage อื่นเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะ มา stage สองนี่เจอตลอดเลยนะ ก็ไป map ต่อไปเลยนะครับ ต่อไปเรามากันใน map Pha Klai นะครับ ซึ่ง map นี้นะครับเคยดังอยู่นะ เป็นของทีเลเซอร์นะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกอยู่นะ ก็วิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมกดเข้าไปเล่นก่อนนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะ ท่านผู้ชมอย่ากด play นะครับ ท่านผู้ชมมากดตรงนี้ อ่ะ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นรูป EVENT นะ ท่านผู้ชมก็กดไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาครับว่าเล่นสงกรานต์มาด้วยกันไหม ก็เล่นไปเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้นะครับผมจะบอกนิดหน่อยนะครับถ้าผู้ชมเจอแบบนี้เนี่ยที่เวลามันเป็นศูนย์นะครับมันไม่นับนะครับแบบนี้เรียกว่าเซิร์ฟ bug นะครับวิธีแก้เนี่ยท่านผู้ชมทำการกดเข้าออกเรื่อยๆนะครับหรือว่าวิธีนี้ดีที่สุดนะครับคือทำการรอคนที่กำลังเล่นเนี่ยออกหมดนะครับเมื่อคนออกหมดเนี่ยถ้าเกิดเรารอนะครับเราจะได้เล่นทันทีเลยนะครับเขาก็จะพาเรา warp มา map นะครับแล้วก็ทำการเล่นนะ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาจะทำ quest นะครับพอเขาทำ quest เสร็จเขาก็จะค่อยออกนะครับซึ่ง quest ถามว่ามีอะไรบ้างดูได้ตรงนี้นะครับ quest แรกเนี่ยเราต้องทำการอ่าอยู่ในวงนะครับทั้งหมด สามสิบ วิ quest ที่สองครับฆ่าคนทั้งหมด สามสิบ คนนะครับ วงเนี่ยก็คือ capture ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็เข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมหาเพื่อนมานัดเอาก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยู่ในวง สามสิบ วิเนี่ยก็จะได้เสร็จ quest แรก แล้วก็ฆ่าคน สามสิบ คนเนี่ยเสร็จ quest สองแล้วก็จะได้เหรียญตาทันทีเลยนะครับ แต่ว่า ผมจะให้ดูอะไรคือผมเนี่ย bug นะ อยู่ในวงเนี่ยสามสิบวิแล้วผมได้เหรียญตาเลยผมไม่ได้ฆ่าคนเลยนะครับฆ่าคนได้สามคนมั้ง แล้วก็ได้เหรียญตาเลยนะครับเดี๋ยวรอดูเอานะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้ก็มีเพื่อนนะครับจะมาฆ่าผมเดี๋ยวผมก็จะ สอยเขาก่อนนะครับเรียบร้อยผมคิดว่าแบบผมจะไม่ได้ไงนี่ครับพอจะสามสิบวินะครับท่านผู้ชมดูนะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ เนี่ยเหรียญตาขึ้นเลยนะครับตอนแรกผมงงผมคิดว่าเหรียญตาอะไรคิดว่าแบบ quest แรกได้เหรียญตา quest สองได้ อ่าเจ้าตัวเหรียญตาที่แบบเป็นอีเวนต์นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้เนี่ยท่านผู้ชมก็ทำการฆ่าคนสามสิบคนนะครับ โอเคตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เหรียญตาที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงมันน่าจะ bug เลยมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เหรียญตานะครับท่านผู้ชมก็ทำการฆ่าทั้งหมดสามสิบคนนะครับแล้วก็กดออกเกมนะครับเพื่อให้คนอื่นเขาเข้ามาเล่นได้นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไป map สุดท้ายกันเลยนะครับต่อไปเรามาอยู่กันใน map สุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Pal Tower Defense นะครับซึ่ง map นี้เนี่ย จะเป็น map ที่ยากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ยากมากเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าเหรียญตานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวิธีการรับนะครับท่านผู้ชมนะครับทำการเข้า map ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการบอกนะครับว่ารับยังไงนะ โอเคมาเข้า map มานะครับท่านผู้ชมนะครับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมเดินไปด้านหลังนะครับที่มันเขียนคำว่า play ด้านหลังตรงนั้นครับเห็นไหม เดินไปเลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมเดินมานะครับเลี้ยวซ้ายมานิดนึงนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับมากดตรง E คุยกับเจ้าตัวพอลตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะ เมื่อท่านผู้ชมกดมานะครับ มันก็จะเห็นว่า quest สงกรานต์เนี่ยคือทำการเก็บอ่าอะไรวะ orb monk นะครับทั้งหมดห้าสิบอันนะครับ ซึ่งถามว่า orb monk เนี่ยมันหายังไงก็คือท่านผู้ชมนะครับต้องทำการเล่นนั่นเอง เล่นแบบเป็นแนว Tower Defense อะตามชื่อนะครับ Pal Tower Defense ก็เป็น Tower Defense นะ เกม Tower Defense เนี่ยก็คือวางอัปเกรดแล้วก็ฆ่าพวกตัวที่ออกมานะครับ ก็ท่านผู้ชมทำการเข้ามาเล่นนะครับแล้วก็ ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะลำบากนิดหนึ่งนะครับมันจะเล่นยากก็หาเพื่อนนะครับที่มีตัวเอามาให้เรานะครับหรือไม่ก็หาคนแบกก็ได้เนี่ยเป็นผมเนี่ยผมหาคนแบกนะครับแล้วก็เลือกโหมด Easy นะ โอเค ถามว่า orb หายังไงนะครับสำหรับวิธีการรับ orb นะครับท่านผู้ชมต้องทำการเล่นไปเรื่อยนะครับจนกว่า orb มันจะ spawn นะครับผมไม่แน่ใจว่ามัน spawn ทั่ว map นี้ไหม หรือว่ามัน spawn แค่ตรงปากหลุมนะครับของผมเนี่ยมัน spawn แค่ปากหลุมนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น Tower Defense นะครับก็วิธีการเล่นเนี่ยท่านผู้ชมเป็นมือใหม่ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะ ก็มันจะมีตัวแถมให้ท่านผู้ชมนะครับหนึ่งตัวท่านผู้ชมก็กดมานะครับด้านล่าง กดมาแล้วก็มาวางนะครับ ตรงไหนวางได้จะเป็นสีเขียว ตรงไหนวางไม่ได้จะเป็นสีแดง ก็กดวางไปเลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมวางไปเนี่ย ท่านผู้ชมนะครับต้องคอยอัปเกรดตัวของท่านผู้ชมเรื่อยๆด้วยนะ ถ้ามัน max เนี่ยคืออัปเกรดไม่ได้เห็นไหมมันจะมีปุ่มสีเขียวนะครับอัปเกรดได้นะครับ เมื่ออัปเกรดเนี่ยมันก็จะสามารถตีพวกตัวอื่นได้นะครับ ที่ออกมาจากปากหลุมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมเล่นให้ผ่านนะครับ ส่วนผมเนี่ยชิวๆเลยนะครับ เห็นไหมมีคนแบกให้นี่มันเอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้แม่งโคตรโหดอะทิ้งแต่ปากหลุมอะ ก็เดี๋ยวผมจะฉาไปตอนที่ผมได้ orb เลยนะครับ โอเคนะครับ orb นะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นปากหลุมนะ ก็กด collect ไปเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า ความยากของ orb เนี่ย เออไม่ใช่ดิ ความยากของการเก็บ orb นะครับ คือมันยากมากๆเลยนะ คือ quest นะครับให้เราเก็บ ห้าสิบ orb ใช่ไหม คือในหนึ่งตาเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบธรรมดาไปผมเนี่ย อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ หนึ่งตาได้หนึ่ง orb คือแบบตาหนึ่งนะครับ spawn น้อยมากๆ ตาหนึ่งเนี่ยของผมนะครับ spawn หนึ่ง orb นะครับ ถ้าเกิดเป็นโหมดธรรมดา ถ้าเกิดเป็นโหมดที่แบบ เขาเรียกว่าไง endless อะแบบหลายๆด่านอะ คือมันจะ spawn แค่สิบ orb นะครับในหนึ่งตานะ คือมันได้น้อยมากๆเลยนะครับเอาง่ายคือเล่นข้ามวันได้เลยนะ เอาจริงๆคือโคตรยากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมชนะเลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมชนะนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เงินมา แปดสิบ บาทนะครับ ที่ผมบอกว่าแนะนำให้ชนะนะครับ เพราะว่าเงินเนี่ยเอาไปซื้อตัวใหม่ได้นะครับ เราก็จะได้เล่นง่ายมากขึ้นแล้วก็โหดมากขึ้นนะ คือแบบแต่ละตาเนี่ย เอ เอฟ เค ชิวๆได้เลยนะ ก็มาดูตรงนี้นะครับ กลับมาที่เดิม กดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าหนึ่งทับห้าสิบนะครับ เอาง่ายคือเล่นเป็นชาตินะครับก็จะได้นะ ก็ยากมากเลยนะเอาจริงๆ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อตัวนะครับ ตอนนี้ มันก็จะมีลูกศรบอกนะครับ ว่าเราไปซื้อตัวทางไหน แล้วก็ตามมันไปเลยนะครับ ไปด้านหลังนะครับ ตรงข้ามกับที่เราเล่นนะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนประมาณแบบตู้สุ่มเลยมั้ง แล้วก็มากดสุ่มนะครับ กด E นะครับ โอเค มันกำลังสุ่มนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้อะไรเนี่ย ได้ chicken ได้ไก่นะครับ โอ้โห ก็สำหรับวิธีการใส่นะครับ ท่านผู้ชมมากดตรงคำว่า พอตรงนี้นะครับ มันเป็นการเพิ่มสัตว์เลี้ยงในช่องเรานะครับ แล้วก็กดไปเลยนะ โอเค ก็จะเห็นว่าผมมีไก่สองตัวนะครับ ซึ่งใส่ได้ตัวเดียวนะครับ ก็กดใส่ไปเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีสองตัวเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็สามารถไปเล่นต่อได้เลยนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้ orb ครบทั้งหมด ห้าสิบ orb นะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้เล่นให้ดูครบทั้งหมด ห้าสิบ orb นะ เพราะมันนานมาก ก็ท่านผู้ชมนะครับไปเล่นกันเอาเองนะครับ แล้วก็เก็บไปครบห้าสิบ orb แล้วก็ทำการ รับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้เหรียญตาด้วยนะครับ ก็สำหรับโหมด Endless นะครับท่านผู้ชมแนะนำให้เล่นนะ โหมด Endless จะได้ สิบ orb นะครับต่อหนึ่งตานะ งั้นก็ได้เสร็จเนี่ยเอามาแลกเลยนะครับ ก็ map สุดท้ายนะครับจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการรับ หก เหรียญตาใน หก map ของ EVENT สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็แต่ละ map เนี่ยก็บาง map ก็ง่ายบาง map ก็ยากนะเอาจริง ก็สำหรับวิธีการรับเหรียญตาเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่าเหรียญตาทุกเหรียญเนี่ย บอกแค่นี้นะครับว่าสำคัญมากๆเลยนะครับผมแนะนำให้ทำไว้ก่อนนะครับทำไว้ก็ด้วยนะครับก่อนที่มันจะไม่ทันนะครับก็ที่ผมจะทำคลิปออกมาอีกทีหนึ่งในคืนนี้นะครับว่าเหรียญตาเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก็คลิปนี้ก็ไม่เป็นเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการรับเหรียญตาหกเหรียญนะถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับอย่าลืมซื้อเสื้อตัวของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ด้วยนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ